ตอนที่เราได้ทำ survey ตอนแรกนะครับผมผมก็สังเกตว่ามีคนกลุ่มพอสมควรเนี่ยที่ยังอาจจะกังวลเรื่อง อนาคตของหุ้นว่าหุ้นจะขึ้นได้หรือเปล่า จะทรงตัวหรืออาจจะมีความผันผวนในในตลาดในอนาคตนะครับผมเลยจริงๆ topic ที่ผมจะพูดวันนี้จะเป็นหุ้นปันผลทั่วโลกเป็นหุ้น global นะครับผมเลยสำหรับนักลงทุนที่กังวลเรื่องความผันผวนในตลาด อยากจะไม่ไม่อยากจะกระจุกใน sector ใด sector หนึ่งและอยากจะกระจายความเสี่ยงทั่วโลกนะครับผมการลงทุนในหุ้น dividend เนี่ยจริงๆ benefit มีมากกว่าแค่รายได้ที่เราได้มาจากปันผลอย่างเดียวนะครับผม เหตุผลเพราะอะไรนะครับผมถ้าสังเกตกราฟด้านซ้ายนะครับผมถ้าดูผลประกอบการ ของหุ้นที่เป็น dividend หรือหุ้นทั่วโลกที่ไม่ได้เป็น dividend สังเกตหุ้น dividend เป็นสีน้ำเงินเป็นสีฟ้านะครับผมสีเขียวนี่เป็นหุ้นทั่วโลกนะครับผมแล้วก็สีเหลืองนี่เป็นหุ้น growth หรือหุ้นที่มีมีอัตราการเติบโต earnings ค่อนข้างสูง จะสังเกตได้ว่าหุ้นที่มี dividend มีความผันผวนที่น้อยกว่า ไม่ว่าจะเป็น สาม ปี ห้า ปี หรือ สิบ ปี logic ค่อนข้างง่ายมากนะครับผม อย่างแรกมีปันผล แล้วก็มี cushion built in อยู่แล้วใช่ไหมครับ อย่างที่ สอง คือหุ้นที่สามารถจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องได้ เป็นหุ้นที่มีคุณภาพที่ค่อนข้างสูง นะครับผมเลยจริงๆ รวมสอง factor นี้ด้วยด้วยกันนะครับผมกลายเป็นว่าหุ้นที่เป็นหุ้นปันผลเนี่ยความผันผวนค่อนข้างต่ำถ้าเทียบกับหุ้นธรรมดาหรือหุ้นที่เป็นหุ้น growth นะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยคือโอเคมองดูว่าหุ้น dividend อาจจะพันแบบผันผวนน้อยกว่านิดนึง แต่อันนี้เราอาจจะเสียสละในเชิงของ upside หรือเปล่านะครับผมถ้าสังเกตกราฟด้านขวานะครับผมจะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ย จนถึงปีที่แล้วนะครับผมหุ้น dividend เนี่ยค่อนข้าง in line หรือบางครั้งอาจจะ outperform underperform ไม่ได้ไม่ไม่ได้แตกต่างขนาดนั้น แต่พอเราเจอช่วงที่มี stress ในตลาด เหมือนปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสอง ตอนที่ตลาดทั่วโลกนี่มีการ correction ค่อนข้างแรงพอสมควร เพราะว่าดอกเบี้ยธนาคารกลางขึ้นกันเยอะมาก เพราะว่ากลัวกันเรื่องเงินเฟ้อทำให้การกังวลเรื่องเศรษฐกิจอาจจะมีการชะลอตัว กลายเป็นว่านักลงทุนทั่วโลกเนี่ยกลับมาโฟกัสหุ้นที่มีพื้นฐาน หุ้นที่มี quality และกลายเป็นว่าในภาวะปีนั้นเนี่ยหุ้น dividend outperform ค่อนข้างเยอะ outperform เท่าไหร่นะครับผม ถ้าเทียบหุ้น dividend กับหุ้นธรรมดา หุ้น dividend outperform หุ้นธรรมดาเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ปีที่แล้ว เลย actually ในภาวะที่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่นักลงทุนที่ลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้น global หุ้นตลาดเกิดใหม่ หุ้นตลาดที่พัฒนาแล้ว loss ประมาณจะ double digit หุ้น dividend เนี่ย single digit ปีที่แล้ว และปีนี้เนี่ยยังสามารถ perform ได้ แม้แต่หุ้น dividend outperform หุ้นธรรมดาที่หุ้นไม่ไม่จ่ายปันผลนะครับผม valuation เนี่ยยังถือถือว่าอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างถูกพอสมควร อีกด้านหนึ่งเนี่ยที่อาจจะขอแชร์นิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ตอนเราเจอช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยก็ณตอนนั้นทุกคนก็อาจจะกังวลว่าเฮ้ยรายได้อาจจะไม่มีทุกคนก็ work from home cash flow ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร หุ้นทุกตัว <laughs> หุ้นหุ้นทั่วโลกเลย มีการลดดอกเบี้ยมีมีการลดปันผล จะสังเกตค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย dividend yield เนี่ยตกเหวเลยนะครับผม สิ่งที่น่าสนใจคือณตอนนี้เนี่ยแม้แต่หุ้น dividend perform ได้ดีขนาดนี้ outperform หุ้นทั่วโลกมาประมาณสัก สอง ปีติดแล้วนะครับผม earnings ก็ค่อนข้างโอเค คุณภาพก็ค่อนข้างสูง แต่ณตอนนี้เนี่ยเราก็เราก็ยังมองว่า dividend สามารถโตได้ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ในระยะประมาณสัก ห้า ปีต่อเนื่องนะครับผม ในภาวะนี้เนี่ยหุ้น dividend ยังไม่ปรับยังไม่ปรับ dividend ขึ้นไปเลย แปลว่าจริงๆอ่ะ scope เลยถ้าเกิดนักลงทุนเขากังวลว่าเราอาจจะมี recession ดอกเบี้ยสูงเกินไป เศรษฐกิจอาจจะชะลอตัว กลัวว่าบริษัทที่เป็นที่เป็นหุ้นปันผลอาจจะมีการลดปันผล เขาไม่ได้ขึ้นตั้งแต่แรกนะครับผมเขามีการ de-rate จากช่วงโควิดแล้ว เลยตอนนี้เขาอยู่ใน baseline แปลว่าถ้าเขาสามารถมีการปรับดอกเบี้ยขึ้น ซึ่งเราก็ forecast อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ณ ตอนนี้ run rate ของเขาค่อนข้างสูงพอสมควร และไหนๆเราก็พูดถึงเศรษฐกิจโลก เราก็พูดถึงเงินเฟ้อ เหมือนที่เราได้คุยกันวันนี้นะครับผม คือเราก็มองว่าโอเคเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวอาจจะไม่ชะลอตัว recession ไม่ recession อันนี้เดี๋ยวต้องดู แต่เราก็คาดว่าณตอนนี้ recession อาจจะแบบไม่ได้ลึกขนาดนั้น แล้วอาจจะอยู่กับเราอาจจะไม่นานขนาดนั้น แต่สิ่งที่เรารู้ค่อนข้าง confirm ก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะมีการปรับตัวค่อนข้างค่อนข้างลงพอสมควร ตอนปีที่แล้วดอกเบี้ยเงินเฟ้อที่อเมริกาเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว พอถึงสิ้นปีนี้เราอาจจะอยู่อยู่ที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมเหมือนกันที่ยุโรปคือเงินเฟ้อกำลังจะมีการปรับตัวลง เพราะว่าค่าน้ำมันก็ลดลงนะครับผมและเราอาจจะต้องดูว่าแรงงานที่ตลาดแรงงานที่อเมริกาเป็นยังไงมั่งแต่ทิศทางของเงินเฟ้อเนี่ยคือทิศทางขาลง และในภาวะที่ขาลงเนี่ยจะสังเกตได้ว่าหุ้น develop market ที่เป็นหุ้นปันผล จะสามารถ perform และ outperform หุ้นทั่วโลกได้นะครับผมอย่าง consistently และ data เนี่ยกลับไปจนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผมเลยไม่ว่าจะเป็นคุณภาพหรือ quality ของหุ้นปันผล ซึ่งเหมือนซึ่งค่อนข้างสูงพอสมควร เพราะว่าสามารถจ่ายปันผลได้อย่างต่อเนื่อง ปันผลที่ยังไม่ปรับตัวขึ้น แปลว่าจริงๆเขาถือว่าอยู่ในระดับที่ floor แล้วแปลว่าโอกาสที่เขาเขาสามารถอัปเกรดเงินไอ้ปันผลที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีในประมาณสัก ห้า ปีเนี่ยเรามี confidence ค่อนข้างสูงมากว่าเขาจะสามารถ deliver ได้ รวมถึงความผันผวนของหุ้นปันผลทั้งหลายเนี่ยที่ต่ำกว่าหุ้นธรรมดาหรือหุ้น growth เนี่ยสำหรับพวกเราณตอนนี้คือพอเรามองว่าโอเค การลงทุนในครึ่งปีหลังปี สองพันยี่สิบสาม จนถึง สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเกิดนักลงทุนกังวลว่าตลาดจะผันผวน กังวลอาจจะมีการชะลอตัวของเศรษฐกิจ อยากจะกระจายความเสี่ยงนิดนึงว่าโอเค A ไปหุ้น global ดีไหม แล้วก็ B อาจจะเปลี่ยนสไตล์ดีไหม แทนที่จะลงในบาง sector หรือบางประเทศ กระจายความเสี่ยงนิดหน่อย เราก็มองว่าหุ้น global เนี่ยสามารถให้ผลตอบแทนที่ดี โดยความผันผวนที่ค่อนข้างต่ำกว่าการลงทุนในหุ้น growth หรือหุ้น global นะครับผมวิธีที่เราลงทุนในกอง เจ พี นะครับผมสั้นๆนะครับผม มีหลายคือถ้าเกิดเข้าไปดูบรรดาหุ้น dividend ทั่วโลกนะครับผมมันจะมีหลายสไตล์มาก แต่ส่วนมากพอเราพอผมพูดถึงหุ้น dividend เนี่ยคำแรกที่จะคิดเลยเคยเป็นหุ้น value หุ้นถูกๆใช่ไหมครับผมเป็นหุ้นที่ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น ไม่ได้เล่นกับธีม เอ ไอ หรือธีมเทคโนโลยีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมและถ้าเกิดตลาดวิ่งถ้าเกิดตลาดวิ่งปุ๊บหุ้นมันก็หุ้นปันผลก็จะ lag ก็ก็จะเป็นหุ้น laggard นะครับผมซึ่งกองทุนที่เป็นหุ้นสไตล์ dividend ส่วนมากก็เป็นแบบนี้นะครับผมแต่สไตล์ของเราเนี่ยเป็นเราจะลงทุนแบบเราเรียกเป็น core ละกันนะครับผมเราจะไม่เล่นสไตล์เลยในกองนี้ กองนี้ไม่ได้เป็นไม่ไม่ใช่เป็นกอง growth กองนี้ก็ไม่ได้เป็นกอง value นะครับผมเราอยากจะเน้นการเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดีให้ปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับผมและไม่อยากจะเล่นหุ้น value หรือหุ้น growth เลยถ้าเกิดเรารวมทุกอย่างในพอร์ตของเราเราเราซื้ออยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงเก้าสิบ ตัวในพอร์ตใน portfolio ตัวนี้นะครับผม พยายามรวบรวมมาแล้วก็ blend สไตล์ของหุ้นทุกตัวที่เราถือในพอร์ตเนี่ยเราไม่อยากจะให้พอร์ตนี้มีสไตล์เลยนะมันแปลว่าถ้าเกิดเรามองว่าหุ้น value จะ rally หรือหุ้น growth จะ rally ไม่สำคัญ เพราะว่ากองนี้ไม่เล่นสไตล์ และถ้าเกิดเข้ามาดูผลประกอบการของกองนี้ใน ห้า ปีที่ผ่านมา ในช่วงที่ตลาดขึ้นหรือตลาดลงนะครับผมกองนี้ก็ยังสามารถ capture ผลตอบแทนของตลาดเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนตลาดขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญ <laughs> แล้วก็สิ่งที่แล้วก็เหตุผลว่าทำไมลูกค้าชอบกองนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ พอตลาดลงกองนี้ capture แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าเราสามารถ protect downside ลูกค้าตั้ง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในช่วงที่ตลาดมีมีความผันผวน เลย stat เนี่ยสำหรับผมเป็น stat ที่สำคัญที่สุดสำหรับกองนี้เลยนะครับผม กองนี้เราก็บริหารมาตั้งแต่ สองพันเจ็ด เลยเราก็เจอ financial crisis มาแล้วเจอโควิดมาแล้วเจอกี่สงครามมาแล้ว คือมันก็ผ่านมาเยอะแล้วนะครับผมกองนี้ แต่สิ่งที่ผมค่อนข้างชอบสำหรับกองนี้โดยเฉพาะเนี่ยก็คือ มันเป็นกองที่รวบรวม insight ของ research ของ เจ พี Morgan ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่เป็นบลจ เจ พี Morgan และณปัจจุบันตอนนี้ต่อปี เรามีค่าใช้จ่ายประมาณสัก ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญต่อปี ในการทำการวิจัยและก็วิเคราะห์หุ้นนะครับผมเลยเลยสมมุติถ้าเกิด เอ็ม เอส ซี ไอ World ดัชนีทั่วโลกมีหุ้น สองพันห้าร้อย ตัว เรา cover ทุกตัวทั้ง สองพันห้าร้อย ตัวเลยนะครับผมแล้วก็จริงๆ process เนี่ยวิธีที่เราวิเคราะห์หุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่เรามองว่า uh, earnings สามารถโตได้อย่างสม่ำเสมอ earnings มันสามารถสามารถ withstand competition ได้ แล้วก็แล้วก็ในเชิงของ quality ของบริษัทเนี่ยมันดีแค่ไหน research ของเราและและทุกอย่างที่เรา input เข้ามาเนี่ยมันจะมี signal บอกว่าหุ้นที่เราจะลงทุนณตอนนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่ attractive หรือหุ้นที่แพงแล้วนะครับผมและ process เนี้ยถ้าย้อนกลับไปดูใน ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับผมจะสังเกตได้ว่าหุ้นที่เราให้ ranking เป็นอันดับอันดับหนึ่งแปลว่า earnings ก็ดีคุณภาพก็ดีแต่ valuation ณตอนนี้ตลาดอาจจะยังไม่ price in นะครับผมแล้วก็เราลงทุนในหุ้นตัวนี้แล้วก็ถือไว้นะครับผมจะสังเกตได้ว่าผลประกอบการของหุ้นตัวนี้นะครับผมหรือ alpha ที่เราได้จากการลงทุนในหุ้นตัวนี้เนี่ยจะเหนือกว่า benchmark หุ้น ranking หนึ่ง ranking สอง ก็สามารถ outperform และหุ้นที่ ranking สี่ กับ ห้า ก็ underperform เลยจริงๆอ่ะในโลกใน ideal world นิดหนึ่งอ่ะเราจะลงทุนในหุ้น คิว หนึ่ง และถือไปเรื่อยๆ หุ้นก็จะปรับตัวขึ้น แล้วก็มันก็จะเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอมันถึงระดับ สาม ปุ๊บ เราก็จะเริ่มเริ่มขายทิ้งทำกำไร แล้วก็พอมันถึง สี่ กับ ห้า เราก็จะเริ่ม underweight ทันที นี่ก็คือ process แต่โอเค หุ้นโลก สองพันห้าร้อย ตัว Universe ค่อนข้างกว้าง กองนี้ลง สี่สิบถึงเก้าสิบ ตัว เราคัดยังไงนะครับผม อย่างแรกนะครับผม เราเรา ranking หุ้นในในดัชนีโลกเนี่ย แล้วเรามาเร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 ามาแยกเป็น สาม category แล้วกันนะครับผม กลุ่มแรกนะครับผม เป็นหุ้นที่มี dividend yield สูงๆ นี่เป็นหุ้นที่เราค่อนข้างคุ้นเคยกัน พอเราอยากจะลงทุนในหุ้นปันผลที่ปันผลสูงๆเราก็จะลงทุนบางครั้งอาจจะเป็นพวก financial ตอนนี้พวกแบงก์ในอเมริกาปันผลประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม หรือลงทุนใน healthcare ก็ได้ นี่เป็นด้านหนึ่งนะครับผม แต่บริษัทนี้ปันผลสูง แต่ earnings อาจจะไม่สูงขนาดนั้นนะครับผมเลยมันก็เป็น trade off นิดหน่อย อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นหุ้น high growth นะครับผมนี่เป็นสิ่งที่เราเพิ่งพูดกันมามาทั้งวันนะครับพวกพวกหุ้น tech นะครับผมพวกหุ้น cloud พวกหุ้นพวกหุ้นบริโภค พวก e-commerce ทั้งหลาย อัตราการเติบโตของรายได้ของเขาค่อนข้างสูงมาก แต่ dividend อาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้น และตรงกลางนะครับผมนี่นี่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเราจะอยู่ใน area นี้เราเรียกว่าเป็นหุ้น compounder นะครับผม growth โอเค ปันผลโอเคนะผมแล้วรวมกันเนี่ยหุ้นแบบนี้เนี่ยสามารถ outperform หุ้นธรรมดาได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงมั่งนะครับผม เลยถ้าเกิดเราดูดัชนีโลกนะครับผมนี่คือหุ้น global เลยทุกอย่างรวมกันหมดเลยนะครับผมก็เป็นเส้นสีเทา นี่คือ performance ของหุ้นตัวนี้ย้อนกลับไปจนถึงปี สองพันสอง นะครับผม ยี่สิบ กว่าปีแล้ว จะสังเกตได้ว่าโอเค performance ก็โอเคเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราดูหุ้นที่เป็นหุ้น compound แปลว่า dividend growth ก็โอเค earnings หรือรายได้ก็โอเคนะครับผมแล้วก็รวมกันเนี่ยก็จะเป็นเส้นสีเขียวนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเอาหุ้นที่เป็นหุ้นที่ compound เนี่ยรวมถึง signal นะครับผมที่เป็น คิว หนึ่ง คิว สอง ว่าเรา ranking ว่าหุ้นตัวนี้มีคุณภาพและ valuation หน้าตา valuation ดี กลายเป็นว่าพอเราเล่นหุ้น compound ที่มี rating คิว หนึ่ง คิว สอง ตาม research ของ เจ พี นะครับผมจะสังเกตได้มัน outperform หุ้น compound แล้วก็หุ้นทั่วโลกแบบมีนัยสำคัญเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนิดหนึ่งว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ย character เป็นยังไงมั่งเลยผมยกตัวอย่างหุ้นในพอร์ตเราณปัจจุบันนะครับผมในแต่ละ category เลยเราเริ่มเริ่มตรงกลางแล้วกันนะครับผมนี่เป็นหุ้น compound นะครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบปันผลสูงที่สุด และไม่ได้แบบมีรายได้หรือ earnings growth ที่สูงที่สุดแต่อยู่ตรงกลางนะครับผมได้เรื่อยๆนะครับ Prologis เนี่ยมันเป็น REIT ใหญ่สุดในโลกนะครับผมและถ้าเข้ามาดู REIT ตัวนี้เนี่ยถ้าเข้ามาดูว่าจริงๆอ่ะ real estate ของเขามันใหญ่แค่ไหน เขามี หนึ่ง ล้านล้าน square foot อยู่ใน REIT ตัวนี้อย่างเดียว และเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญใน REIT เล็งลูกค้าที่เป็น e-commerce เลยถ้าเกิดอยู่เป็น Amazon หรือถ้าเกิดอยู่เป็น Microsoft หรืออยู่อยู่อยู่เป็นใครก็ได้ที่ต้องการ cloud computing ต้องมี data ต้องมี warehousing ทุกอย่างเลย คนนี้จะเป็น market share อันดับหนึ่งแบบไม่ไม่มีคู่แข่งอะหลักๆนะครับผม และเนื่องจากว่าเขาเป็น REIT นะครับผมเขาก็มีปันผลที่ค่อนข้างดีพอสมควร และอีกด้านหนึ่งเนื่องจากว่าเขาก็มีฐานลูกค้าของเขาก็จะเป็นฐานลูกค้าเทคโนโลยี e-commerce เอ ไอ เขาก็มี demand เขาก็มี growth เหมือนกัน เลยนี่เป็นหุ้นแบบที่เราเรียกว่าเป็นหุ้น compounder หุ้นตรงกลางๆ ได้ทั้ง growth ได้ทั้ง dividend อีกด้านหนึ่งคือหุ้นที่เราเรียกว่าเป็นหุ้น high growth นี่เป็นหุ้นที่รายได้ปรับตัวค่อนข้างเร็ว แต่ earnings เอ้ยแต่ dividend เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับผม ยกตัวอย่างหุ้นชื่อ Analog Device เขาผลิตเซนเซอร์และก็ semiconductor สำหรับรถ อี วี นะครับผม ซึ่งโอเค ฟังดูอาจจะไม่ตื่นเต้นขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดรถ อี วี เนี่ยย้ายไปถึง next stage ก็คือสามารถขับเคลื่อนเองได้นะครับผมจำนวนของเซนเซอร์ที่ต้องใช้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นพอสมควรนะครับผมเลยเราก็ลงทุนหุ้นแบบนี้ dividend yield ประมาณสักเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น แต่ earnings growth เนี่ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เลยมันมีการ balance มีการ complement กันนิดหน่อย แล้วก็สุดท้ายบางคนอาจจะตกใจนิดหนึ่งนะครับผม เราซื้อ Volvo นะครับผม แต่อันนี้ต้องเรียนไว้ก่อน Volvo ที่เราเห็นกันบนถนนนะครับผมที่เป็นรถ consumer car เนี่ยไม่ใช่ Volvo ในนี้นะครับ Volvo ขายธุรกิจรถธรรมดาเนี่ยไปให้บริษัทจีนมาหลายปีแล้ว เลย Volvo ในนี้เป็นรถบรรทุก เลยเลยแล้วก็ในในบรรดารถไอ้รถบรรทุกทั้งหลายเนี่ยจริงๆมีบริษัทใหญ่ๆแค่ประมาณสักสามสี่ สามสี่บริษัทเอง แล้วก็ Volvo เป็น market leader อันดับหนึ่งของ อี วี บรรทุกนะครับผม เลยนี่เป็น area ที่ Tesla พยายามมาแข่ง แต่แข่งไม่ได้เพราะว่า after sale market เนี่ยโดยการ service call center ทุกอย่างมันต้องมี infrastructure ที่ค่อนข้างพร้อม ซึ่ง Volvo มีนะครับผม เลยนี่เป็นบริษัทที่โอเค ตลาดรถบรรทุกมันก็ไม่ได้มันไม่ไม่ grow aggressively ขนาดนั้น มันอาจจะมี boost ทางฝั่ง e-commerce นิดนึงก็ได้ แต่มันก็ยังเป็นบริษัทที่ยังโตอย่างต่อเนื่อง แต่สำคัญที่สุดคือปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมเลยถ้าเกิดเรา blend ทุกอย่างออกมาในนี้หน้าตาของพอร์ตของเรานะครับผมจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หุ้นตรงกลาง หุ้น compound นะครับผม อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นหุ้น high growth แล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นหุ้น high dividend แต่ถ้าเกิดเรา blend ทุกอย่างออกมาปุ๊บเนี่ยจะสังเกตได้ว่าอย่างแรกกองของเรานะครับผมไม่ได้เป็นกอง value ไม่ได้เป็นกอง growth กองนี้เป็นกอง core นะครับผมแปลว่าถ้าตลาดมันเหวี่ยง แบบมีสไตล์เหมือนปีที่แล้ว หุ้น growth underperform หุ้น value outperform ไม่มันจะไม่ได้กระทบกองนี้ขนาดนั้นนะครับผมและถ้าเกิดดู performance ของกองนี้ย้อนกลับไป หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปีนะครับผม outperform หุ้นที่จ่ายปันผล outperform หุ้นที่ไม่จ่ายปันผล outperform คู่แข่ง และ outperform benchmark ขอบคุณมากนะครับ